สวัสดีค่ะ ในปัจจุบันมีเรื่องราวต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย ตัวหนูเองก็มีประสบการณ์ที่จะมาบอกเล่า เป็นเรื่องราวดีๆ ตอนนั้นหนูอยู่กับยายค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเราจะได้ไปขายกันแล้วก็จะได้ไปโรงเรียนนะ
ได้จ้ะยาย ฐานะบ้านของเราค่อนข้างลำบาก
จ้าหลาน พลอยเอ้ย
จ้ายาย
ตังอยู่ในขันนะลูกหยิบไปได้เลยนะลูกนะ
จ้ายาย ไปก่อนนะจ๊ะยาย
ตั้งใจเรียนนะลูก
จ้ายาย
เฟิร์นเดี๋ยวพ่อไปชำระค่าเทอมแล้วพ่อกลับเลยนะ แล้วระหว่างที่พ่อไปญี่ปุ่นเนี่ยอย่าทำตัวเหลวไหลนะลูก
โหพ่อเฟิร์นรู้แล้วน่ะ
เอ้ยแล้วเอกสารสำคัญของลูกค้าพ่อล่ะอยู่ไหน
ก็พ่อให้เฟิร์นถืออยู่บนรถอยู่ตั้งนานหลงหลงลืมลืมอยู่นั่นแหละพ่อ
เออช่วงนี้งานพ่อเยอะป้าเดี๋ยวสาย
เนี่ยเด็กใหม่มาจากบ้านนอก
ใช่ เป็นหลานยายแม่ค้าขายขนมหลังโรงเรียนน่ะ จนจน
ไม่เห็นจะมีอะไรดี งั้นเรามารับน้องใหม่กันหน่อยดีไหม
เอาดิเอา
<sighs> วันนี้เราไปกินข้าวกันดีกว่า พ่อเราทิ้งเงินไว้ให้เพียบเลย
เออจอร์จเดี๋ยวพี่ฝากงานหน่อย ติดตามงาน gift set ของพี่ด้วยนะที่มี3ตัวนะรีบดำเนินการให้เสร็จนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปญี่ปุ่นพี่มีงานด่วนที่ญี่ปุ่นนะฝากงานด้วย
ยายเจ้าค่ะ ขอข้าวขอแกง
ขอเลือดพะแนงใส่จานน้องข้า
ฮะต้มเลือดหมูกับสายเลือดยายแก่จน
ที่ต้องทนแลกขายของไปวันๆ โอ๊ย
สายเลือดคนจน
สายเลือดคนจน
ผิดที่เรามันจนใช่ไหมยาย ครอบครัวเรา สายเลือดเรามันจน เราผิดใช่ไหมยาย
ไม่เป็นไรนะลูกนะ ใจเราเท่านั้นที่สำคัญกว่าสายเลือดนะลูก
อร่อยไหม
นักเรียนเคารพ
กับข้าวไม่พอก็บอกนะ เดี๋ยวเราเสิร์ฟให้ถึงที่ เท่าไหร่คะ
130ลูก
เธอเงินฉันไปใช่ไหม ได้ฉันจะไปฟ้องฝ่ายปกครอง แล้วเราจะได้เห็นดีกัน คืนนี้ฉันจะกลับไปวางแผน พรุ่งนี้เราจะได้รู้กันนางขี้ขโมย ฉันกลับก่อนละ บ๊ายบาย
บายแก
กลับมานี่ดี แก
นักเรียนเงียบๆหน่อยค่ะ ตอนนี้ใบเฟิร์นเพื่อนของเราประสบอุบัติเหตุเธอเสียเลือดมาก ทางโรงพยาบาลต้องการเลือดกรุ๊ป AB negative ใครสามารถช่วยเพื่อนได้ เดี๋ยวไปเซ็นเอกสารยินยอมบริจาคเลือดที่ห้องครูนะคะ
ฮะ อะไรนะครับ ครับครับ แล้วผมจะรีบบินกลับทันทีเลยครับ ขอบคุณมากครับ
อาการเธอเป็นไงบ้างอะเฟิร์น
เออแกเป็นไงบ้าง
เออเราจะเรียนไหวเหรอ
อาการทางกายฉันไหวอยู่แล้วแต่อาการทางใจอ่ะฉันยังไม่หายแล้วอย่างนี้จะเอาไงต่ออ่ะ
ใบเฟิร์นครูประจำชั้นน่ะต้องการพบตัวพวกเธออยู่นะ ลองไปดูสิ
นี่พลอยครูเรียกอะให้ไปหาที่ห้อง
โอเคนะ
อ่ะมาแล้วใบเฟิร์น นี่ไงไอ้หัวขโมย ฝ่ายปกครองเขาตรวจเช็คได้จากกล้องวงจรปิด
ถ้าเราทิ้งเงินไว้ให้เพื่อน
นี่ใบยินยอมผู้บริจาคเลือดให้เธอไปที่ห้องธุรการทำเอกสารขอบคุณนะ
ครูคะหนูมาขอเอกสารบริจาคเลือดค่ะ
จ้ะเดี๋ยวเอาเอกสารที่ไปกรอกนะคะ ใบเฟิร์น
พลอย พลอยเราขอโทษพลอย พลอย พลอยพลอยเราขอโทษ เราขอบคุณพลอยมากนะที่บริจาคเลือดให้เรา
ใจเท่านั้นที่สำคัญกว่าเลือดจ้ะเฟิร์น
สวัสดีครับ นี่บ้านคุณยายอาบใช่ไหมครับ พลอยอยู่ไหมครับ ผมจะมาขอบคุณพลอยที่ช่วยเก็บเอกสารสำคัญของผมไว้ได้
ครูคะหนูเก็บกระเป๋าได้ค่ะ
และนี่ครับคุณยายรับไว้ด้วยครับ รับไว้เถอะครับคุณยาย และถ้าไม่รังเกียจที่พลอยช่วยเหลือลูกสาวผมไว้โดยการสละเลือดให้ลูกสาวผม ผมจะขออุปการะ ค่าเล่าเรียนของพลอยจนจบปริญญานะครับคุณยาย
การรับทำให้เราเป็นสุข แต่การให้ด้วยใจนั้นทำให้เรามีความสุขยิ่งกว่า ใจเท่านั้นที่สำคัญกว่า